อ่ะมาอยู่ในเพลงสุดท้าย
อะไรครับพี่อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
เรามาเสียสาวที่สวนหอมกันไม่ใช่
<laughs>
พี่เธอเจอเพลงนี้เข้าไปไปไม่เป็นเลยเหรอฮะ
ไปไม่เป็นเลยใช่ไหมครับ
คือกำลังนึกไงเพราะเป็นคนปลูกต้นไม้แล้วต้นหอมมันเท่านี้
อ๋อ
เออ
มันจะเสียสาวกันยังไงวะ ตำตูดไหม
สวนหอม
อ๋อ
สวนหอมอ่ะมันมีต้นหอมเยอะไง
เอาก็
ไม่แล้วไม่มีต้นหอมมันบางคือถ้าเสียสาวในแบบ
<laughs> ครับ
ดงไผ่
อ่า
มันมีบางตาอันนี้คือแบบนอกจากแบบ
มันแค่นี้เองนะครับ
ต้นหอมทิ่มตูดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันก็ยังแบบใช่ไหมมันไม่ได้
เราเอาไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับต้นหอมเนี่ย <laughs>
มันคนเห็นน่ะคนเห็นนะไม่ควรนะ
คนแต่งเพลงเขาก็จินตนาการไปเรื่อยอย่าไปคิดมากอ่ะ
หรือว่าเป็น
ฟังเพื่อความบันเทิงอ่ะ
คือเราเป็นคนจริงจังไงเราวันพฤหัสเราคิดทุกอย่างน้องเน็ต
เออ แหม เอานี่มานี่เรื่องนี้ก่อนดีกว่า
คิดทุกอย่างเลยนะครับ
เหตุและผลเรื่องนี้สำหรับ
นักปราชญ์นะครับ ยังไงครับ
เออ
เมื่อกี้นี้มีคนถามมาว่าขอ LINE ID ชัดๆอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่จะจองดูดวงจะเปิดไพ่กับน้องเฟยจะ
ครับ ยังไงครับ ครับ
ของดีจากพี่กบจะเป็นเรื่องของ ดูฤกษ์ยามเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง
ฮวงจุ้ยนะครับ
ครับผม
ได้หมดในศาสตร์ของวิชาต่างๆ
ครับ
ฮะ
นะคะแล้วก็มาดูตามนี้นะจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ Line ID add ไลน์มานะคะ gay_pakamas อันนี้จะเป็น LINE ของเก๋นี่แหละนะคะ LINE ของเธอนะคะแต่ว่าก็จะแจกให้น้องๆได้เพราะว่าน้องและพี่ด้วยอ่ะเพราะว่าตอนนี้
ครับ
Official Line ของเราเปลี่ยนอยู่นะคะแล้วก็ Facebook ใน
ครับ
MooFace นะคะตามนี้เลยนะคะ
อ่า
Inbox มาในเพจที่เรียกว่า MooFace กันได้เลยนะคะตามนี้นะคะ
อ่า โอเค
โอ้โห
อย่าลืมบอกว่ามาจากรายการไทยชโยนะอย่าลืมบอกว่ามา
จัดไปจ้า
ครับ
จากรายการมูเฟสทางไทยชโยเพราะจะได้ค่าครูเรทพิเศษมีค่าครูทุกๆการดำเนินการเหมือนทุกอาชีพนะคะจะมีค่าใช้จ่ายค่ะแต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการไทยชโยจะคิดค่าครูเรทพิเศษเลยนะคะแล้ว
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้แพงค่ะเป็นหลักร้อยนะคะ
ก็พิเศษของเราคือลดลงนะครับ
โอเค
ลดลงไม่ได้แพงเป็นพิเศษ
เพื่อไม่ได้แพงเป็นพิเศษนะครับ
ก็คือถ้าจากรายการมูเฟสในไทยชโยเนี่ยก็จะลดลง
ครับ
60% ถึง
อา
70% แล้วแต่นะคะจากราคาปกติของเราค่ะ
อ่าจ้า
โอ้โฮมี
มา
ทักมาได้เลย
คำถามอย่าง มาต่อเนื่องเลยครับมีคำถามมาตลอดเลยนะครับ
เออคำถามนี้นะจากคุณปลา
ถามว่า
ครับ
นะถามว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่นะฮะจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกไหมคะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกไหม ได้เลยครับ
ไพ่เนาะ
จริงๆก็ไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับว่าไม่ได้เกิดจากลูกนะครับแต่เกิดจากตัวของคุณปาเองให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินนะครับช่วงนี้
ตกบันได
ใช่ครับบางทีเราเร่งเดินเล่นอะไรอย่าง
อืม
ภาพตรงเลย
เงี้ยครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับพยายามสมมุติว่าบ้านมี2ชั้นอาจจะต้องอยู่ชั้นที่1นะครับอย่าเพิ่งไปเสี่ยงกับอะไรเล็กๆน้อยๆเลยครับ
อืม
ครับ
ไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับสามารถแก้ไขได้
แต่จากคำถามนี้เหมือนคุณปลาแก คงจะมีอะไรบอกเหตุหรือเปล่าถึงได้
ใช่ครับ
อืม
มาถามเช่นแบบตัวเองรู้สึกไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
คุณน้องสุภาพร หายป่วยแล้วหนูจะมีโชคมีลาภไหมคะพี่
สุภาพร
ครับพี่กบ
กบ
จัดให้มา
เลยครับ
อันเนี่ย อลิวินาศกระดุมพระ เดี๋ยวดูก่อนนะนี่
โอ้โห
ครับ
นะ อลิเนี่ยหมายถึงเนี่ย
เจ้ากรรม
ตอนนี้คือป่วย
ป่วย
โรคภัยไข้เจ็บอลิเนี่ยหมายถึงอย่างนั้นได้ด้วย
ครับ
อือฮึ
โรคภัยไข้เจ็บนู่นนี่นั่นวินาศนี่ก็หมายถึง <laughs> มันก็แย่อยู่แล้วนะ
ฟังจากชื่อแล้วนะครับ
แต่ปิดท้ายด้วยกระดุมพระมันก็น่าลุ้นนะ
อา
เหมือนว่าที่เขาบอกว่าถ้าเราโชคเลือดแล้วเราจะได้โชคลาภอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ๋อโชคเลิศและ
ครับผม
ฟาดเคราะห์
โชคลาภ
กระดุมพระนี่หมายถึงเรื่องของเงินเงินทองทองอะฮะ
ครับ
อาจจะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้
อืม
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
อาจจะไม่ใช่ช่วงแรกอาจจะมาช่วงทีหลังอะไรอย่างงั้นก็ได้นะครับ
นะครับผมอาจจะมีโชคก็ได้นะครับ
เพราะคนเราอ่ะชีวิตมันสมดุลจงเชื่อในเรื่องของความสมดุลนะ
นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีใครซวยทุกอย่างแล้วก็ไม่มีใครโชคดีทุกอย่าง
ใช่แล้วครับ
ถ้าเราโชคร้ายในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะโชคดีในเรื่องของการงานการเงิน
ถูกต้อง
ได้ครับคำต่อมาครับพี่
หรือความรักอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะหรือว่าถ้าตอนนี้มันแย่อยู่แล้วมันคงไม่มีอะไรแย่ลงไปกว่านี้แล้วครับมันก็
เก๋ครับ
ใช่
ใช่แล้วครับ
จะต้องดีขึ้น
เพราะตัวเองอ่ะเคยแย่จนถึงแบบคนเรามันเหมือนตกหลุมไปแล้วอ่ะ
นะฮะ
ครับ
มันคงไม่ตะกุยหลุมให้มันลึกขึ้น
ถูก
มันก็จะไม่ใช่เด้งตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวมันดีเองค่ะ
ใช่
ใช้ชีวิตอย่างมีความหวังและมีพลัง
ได้ครับมา
นะ
นะครับ
ครับเบอร์ครับพี่เก๋ครับ
วันเสาร์ฮะ
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ ดีไหมครับ
136 3326ครับ136
หงุดหงิดง่ายเครียดอุปสรรคเจ็บตัวบ่อยอุบัติเหตุเรื่อยอารมณ์ร้อนแต่
เลข3เยอะอ่ะ
เป็นคนมีเสน่ห์นะ
โอ้โฮ
36อะไรเงี้ยดี36 63เงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเป็น
ครับ
ครับผู้ชายด้วยนะระวังมีปัญหาเพราะผู้หญิง
อ
เป็นคนที่ค่อืนข้างแบบใจอ่อนแบบว่าเป็นคนที่แบบรักความรื่นรมอะไรอย่างเงี้ย
ม
ครับ
เจ้าชู้ อารมณ์ออกแปรปรวนง่ายถามว่าดีไหม
ครับ
ครึ่งครึ่งอ่ะเปลี่ยนดีกว่าค่ะถ้าเปลี่ยนน่าจะดีกว่านี้เยอะมากนะคะ
ครับ
อ๋อ
ด้วยฐานของเขาอ่ะ
ครับ
ฐานเลขเดิมก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
ฮะ
อืม
33เนี่ยอย่าใช้หงุดหงิดง่ายแล้วก็แบบนั่นแหละเดี๋ยวต้องมีเหตุให้เสียเลือดเสียเนื้ออะไรกันไป
ครับ
ครับผม
นะคะก็ถ้าจะเปลี่ยนก็ add ไลน์มานะคะแล้วบอกว่ามาจาก
ได้เลยครับ
รายการของไทยชโยเดี๋ยวเราจะให้ราคาพิเศษเปิด
ส่วนลดนะครับ ใช่
คุณไก่
อู่ครับคุณไก่การงาน
การงานเปิดอู่เป็นยังไง
ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่กบ
ตนุสหัชชะปุตตะดีนะครับผม
ดี
ถือว่ากิจการนี้ไปได้ดีเลยนะฮะเป็นงานที่แบบคุณต้องทำด้วยตัวเองอะเห็นไหมเพราะว่าขึ้นตนุมาตนุหมายถึงตัวตนของเรา
อืม
อืม
หมายถึงว่าเรื่องนี้คุณต้องทำเองคุณเปิดอู่แล้วคุณก็เป็นช่างด้วยแน่นอนนะฮะสหัชชะนี่ก็หมายถึงว่า มีรถลาเข้ามาใช้บริการอู่คุณนี่พอสมควรทีเดียว นะครับผมปุตตะแน่นอนฮะเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอู่ของคุณอาจจะขยับขยายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งสรุปแล้วตอนนี้ธุรกิจคุณดีนะ
ครับ ไปได้สวยเลยนะครับ
ไปได้สวยไปได้สวย
อืมดีดีดีค่ะ
ครับ
ถือว่าไปได้ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
คุณอาร์ตนะครับความรักโสดครับ
ความรักสีดำ
อ๋อ ความรักโสดนะครับถ้าตอนนี้โสดนะครับอาจจะต้องโสดต่อไปถ้ามีคนเข้ามานะครับต้องระมัดระวังดูให้ดีนะครับว่าเขาเข้ามาแบบจริงใจหรือเปล่าหรือว่ามาหวังในเรื่องของการเงินนะครับอันนี้ต้องเช็คดีๆนะครับตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับแต่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ในอนาคตได้ครับ
ดีไหม
ผมได้ยินเสียงแว่วๆว่าเป๊ะครับ
<chuckles>
<laughs>
ก็คือการที่เราได้รู้ดวงล่วงหน้า
ก็ดีเหมือนกันนะครับสามารถ
มันทำให้เราออกแบบได้อะว่าเราจะเดินทางยังไง
บางทีก็ ได้ยินเลยนะครับไม่
ได้ยินเลยฮะ
ได้รู้ครับได้ยินเลยนะครับ
คำว่าเป๊ะดังมากครับผม
<laughs>
นะครับ
ครับ
มีอีกไหม
คุณชมพู่ความรักไม่โสดครับ
มีครับชมพูความรักไม่โสดครับ
ความรักไม่โสด
น้องเฟย
ได้ครับความรักไม่โสดนะครับโอ้โห
นี่
ต้องบอกความรักช่วงนี้ดีนะครับ แฟนเอาใจค่อนข้างเก่งนะครับเป็นไปได้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
เหมือนมีเทียนทองมาส่องใจอย่างเงี้ยเหรอ
มีใช่เทียนทองมาส่องใจที่สำคัญนะครับบางทีอาจจะมีในเรื่องของเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆที่คุณไม่คาดคิดด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อดอ
ตอนแรกคุณอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์สักทีรอบนี้ภายใน3เดือนนี้นะครับเขาอาจจะมีของกำนัลเล็กๆน้อยๆเอามาให้คุณนะครับ
นี
ของผู้ใหญ่ได้ไหมของอบต.อย่างนี้ได้ไหม
่ ได
ได้เลยครับขอ
้หมดได้หมด
โอเค
งอบต.ได้หมดเลยครับ
ขอให้เป็นของแล้วกัน
คุณนิรัญญานะคะ
<laughs> ครับ
มาทางไลฟ์นะคะ
ครับ
ครับ
กำลังมองหางานที่ทำค้าขายจะได้ตอนไหนคะ
โอ้โหจะได้ตอนไหนนี่ก็ตอบยากนะ
อันนี้คือเบอร์เหรอ เบอร์หรือเปล่าคะอ๋อเดี๋ยว
เบอร์
น่าจะเบอร์ละฮะ
ดูเป็นจับยามนะ
เดี๋ยวเป็นจับยามไหมครับ
น่าจะเบอร์
จับยามดีกว่าถ้าถามคำถามอย่างนี้นะคะแต่ว่าเบอร์
กำลังมองหาที่ทำค้าขายอ๋อกำลังหาสถานที่จะทำค้าขาย
ที่ทำค้าขายครับ
กลางๆค่ะใช้ได้อยู่แต่ถ้าเปลี่ยนก็จะดีขึ้น
ครับ จะได้ตอนไหน
ครับจะได้ตอนไหนครับ
ชื่อนรัญญาใช่ไหมครับเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้ยังไม่ได้
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้หมายถึงภายใน3เดือนเนี้ย
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยตอนนี้คือยังไม่ได้หมายถึงจะยังไม่ได้สถานที่ที่เหมาะสม
อืม
นะครับนะฮะก็ต้องมองหากันต่อไปครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เร็วๆนี้
ได้เลยครับ
คุณบีมเรื่องการเงินค่ะน้องเฟย
การเงินนะครับการเงินนะครับโอ้ได้ไพ่พระด้วยครับ ไพ่พระคือดีครับช่วงนี้
นี่คือดีสุดเลยนะเนี่ย
ดีสุดเลยนะครับถ้าตามหลัก
พระพิฆเนศเหรอคะ
ใช่
ในสำรับนี้เนาะใครที่ได้
โอ้พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
ไพ่พระพิฆเนศนะครับเป็นไพ่แห่งความสมหวัง
สาธุ
ช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าการเงินของคุณบีมนะครับรู้สึกว่าติดขัด ไม่ต้องคิดมากเลยครับทำต่อไปนะครับได้รับผิดชอบในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรนะครับทำต่อไปเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยการเงินของคุณนะครับจะดีขึ้นนะครับและที่สำคัญไพ่พระเนาะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือของคุณนะครับในยามคับขันครับ
ครับ
มาปิดท้ายในไลฟ์สักหน่อยคุณวรพักษ์นะคะผู้ชายหรือผู้หญิงนะวรพักษ์
ได้เลยครับ วรพักษ์ผู้ชายหรือเปล่าครับคุณเก๋ครับ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจรูปโปรไฟล์ก็เล็กๆมองไม่ออก
วรพักษ์ น่า
3297492 ใช้ได้อยู่ค่ะใช้ได้อยู่มีเสน่ห์
ครับ ครับ
หาเงินหาทองถ้าเป็นผู้หญิงจะได้โชคได้ลาภได้เงินทองดีถ้าทำธุรกิจค้าขายเพศตรงข้ามจะเป็นลูกค้าที่ดี
อื
ครับ
ของเรานะคะแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ
มครับ
อืม
ครับ
มันก็จะทำให้เราสำเร็จได้นะคะแล้วก็แบบเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใครไม่ชอบวุ่นวายกับใคร
อืม
ครับ
จินตนาการดีชอบเรื่องของศิลปะค่ะแล้วก็แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ระวังนิดนึงค่ะมันก็หาเงินได้แหละได้คล่องได้ง่ายกว่าคนอื่นแต่ว่าต้องระวังว่าเราอาจจะเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามเพราะว่าเป็นเลขที่ผู้หญิงใช้ดีนะ3223แต่ผู้ชายใช้แค่ต้องระวัง
อ๋อ ครับ โอ้โฮนะครับ
นะ
เตือนกันหมดเลยนะครับ
คุณแจ็คความรักไม่โสดครับมาทางไลฟ์สดฮะ
อ๋อความรักไม่โสดนะครับโอ้คุณแจ็คได้ไพ่นี้ขึ้นมาด้วยครับคุณแจ็ค ไม่
เป็นยังไง
ท้องเหรอ
ความรักไม่โสดนะครับถ้าสมมติมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีข่าวดี
อ่า
นะครับอาจจะมีข่าวดีนะครับ
ถ้าตั้งใจมีข่าวดีแน่นอน
ถ้าตั้งใจนะครับข่าวดีมาแน่นอนนะครับ
<laughs> อันนี้ต้องเน้นย้ำ
ไม่ตั้งใจก็ข่าวดีเหมือนกันนะครับ
ก็ต้องระวังนะเขาไม่โสดอ่ะ
ก็ต้องระวังถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็
เพราะว่าข่าวแบบนี้ มันไม่ได้ดีสำหรับทุกคนไง
ใช่ครับบางคนอาจจะบอกว่าดีบางคนอาจจะบอกว่าไม่ดีนะครับ
เออไง
แมน
นะฮะ
ครับ
โอเค
โอ้โหนี่มาแบบจัดเต็มกันเลยนะครับพี่เก๋ครับ
อ่ะ
จัดเต็มมากๆ
สุดท้ายนะคะเคสสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลานะคะเลขที่บ้านนะคะ 1279/295
ครับ ครับ295 ครับ
เป็นยังไงครับ
2 บวก 9เป็น 11
คำนวณสดเลย
บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านที่แบบคนที่อยู่อาศัยที่เนี่ยจะเป็นคนที่มีความอดทนสูง
คำนวณสดๆเลยนะครับ ครับ
แม้ว่าต้องเจออุปสรรคต่างๆนานาเขาจะสามารถฝ่าฟันวิกฤตต่างๆไปได้ดีแต่อาจจะเครียดหน่อย
อ๋อ
อืม
มีอุปสรรคมีความแบบว่าคนในบ้านนะโดยเฉพาะคนที่เกิดวันพฤหัสมักจะนอนไม่หลับ
ครับ
อื
ในบ้านหลังนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแก้ไขได้ค่ะด้วยฮวงจุ้ยหรือว่าตามหลักเลขศาสตร์เนี่ยง่ายๆก็คือบ้านหลังนี้พยายามแต่งบ้านด้วยต้นไม้นะ
ม
ครับ
รกๆหน่อยค่ะครึ้มๆไม่ให้รกๆเอาครึ้มๆแล้วกันแล้วก็ถ้าสามารถมีบูชาพญานาคหรือว่า
ครับ
พระปางนาคปรกได้เนี่ยจะดีมากๆค่ะแล้ว
อืม
ครับ
ก็พยายามหาของเก่าๆ
ครับ
พวกเครื่องปั้นดินเผาเครื่องลายคราม
อ่า
องค์ดินเผาอะไรเงี้ยมาแต่งบ้านจะช่วยเปลี่ยนจากความเครียดความยากลำบากให้มันเป็นความคลาสสิกอะนึกออกไหม
ครับ
โอ้โฮ
มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าแปลเปลี่ยนความเลข7ที่มันอาจจะมีอุปสรรคมีอะไรให้เป็นความอดทนแทน
อา
อ่า
หมดเวลาก่อนค่ะ
ได้ครับ
เอาละครับ
อย่าลืมนะคะ
วันนี้นะฮะถ้าของใครที่ส่งมาแล้วแล้วยังไม่ได้ดูให้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
รอติดตามสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าก็ได้นะครับ
เราจะเอามาดูเพื่อที่จะย้อนหลังให้คุณ
ได้เลยครับ
นะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ